มา เรามาสู่คำถามสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่รอบถัดไปดีกว่า เออ มีอีกหลายรอบบอกเลยนะคะ สุดท้ายแล้วอยากจะถอบ ถามนะคะกับคุณชิปเนี่ยว่า คุณชิปนะคะเล่นเซิร์ฟไหน อา เผื่อแบบว่ามีเพื่อน ๆ อยากจะ จะไปตามเล่นด้วย อะไรอย่างงี้
อ่า
มีเซิร์ฟเวอร์ที่แนะนำหรือเปล่า หรือว่าเล่นตอนไหนตอนนี้เล่นอยู่ที่ไหน?
ตอนนี้ตัวนี้ตัวหลักผมจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ Valkyrie Nemesis นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะไปเล่นเล่นจะ
อา
stream บ่อยๆเนี่ยจะเป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิด
ค่ะ เออ
นะครับ นั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ไกอา
อา
นะครับอโยธยานั่นเองนะครับ ก็เล่นอยู่สองเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะครับผม
ค่ะ ก็ใครที่แบบติดตามก็สามารถแบบไปหาได้ทั้ง สอง เซิร์ฟเลยเนาะ แต่สำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่ก็น่าจะดีกว่าเปล่า
อ่าใช่ครับ เนี่ย
เพราะว่าน่าจะเข้าง่าย แล้วก็ผู้เล่นใหม่น่าจะเยอะกว่า
ถ้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ดีกว่าตรงไหน ถ้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ดีกว่าตรงไหน
อืม
ผมจะอธิบายให้ฟังคือ ถ้าเพื่อนคุณเพิ่งมาเริ่มเล่นเนี่ย คุณย้ายไปเล่นกับเพื่อนได้เลยครับที่เซิร์ฟใหม่ถูกไหมเพราะมันเริ่มใกล้เคียงกัน
อา
แต่ถ้าคุณมาเล่น
เติบโตไปด้วยกัน
ที่เนี่ย ถ้าคุณมีตัวอยู่นี่แล้วอ่ะคุณก็ไม่ต้องย้าย
ค่ะ
คุณก็เล่นที่นี่กับเพื่อนคุณถูกไหมครับ แต่ถ้าอยากอยากย้ายก็ได้นะครับ
อา
อยากไปเจอแบบเริ่มใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่คือผมแนะนำนะ เล่นเล่นเซิร์ฟที่เราเล่นกับเพื่อนอ่ะ ดีที่สุดนะครับเพราะเกมนี้มันจะสนุกที่เล่นกับเพื่อน
อืม ใช
นะครับ
่
อ่า
เพราะว่าอา
ถ้าเพื่อนเข้าเซิร์ฟหลักไม่ทันอ่ะก็เข้าเซิร์ฟเดียวกับผมแบบเซิร์ฟเนี้ยไม่ทัน
ค่ะ อา
คุณก็ไปเริ่มเล่นใหม่กับเพื่อนที่เซิร์ฟที่กำลังจะเปิดใหม่ก็ได้นี่เย็นนี้ก็มีเปิดใหม่นี่ครับผมนะ
อา ใช่ๆใช่
ใช่ไหมเออเซิร์ฟสุโขทัยก็ได้นะครับอ่า
อา อันนั้นก็มีอีกนะคะ ก็ใครที่แบบว่ากำลังจะเริ่มเล่นแล้วตอนนี้ก็แนะนำว่าไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ไปพร้อมกันน่าจะง่ายกว่าเนาะ น่าจะแบบว่าไปฟาร์มเติบโตไปด้วยกันน่ะ
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะ นี่แหละครับความสนุกของ เอ็ม เอ็ม โอ
อา ใช่นะคะ
ความสนุกของ Ragnarok นะครับ